ก็เรียกได้ว่าตอนนี้น้องบีมของเราก็เข้าใกล้แชมป์เข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะคะ เนื่องจากว่าในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยเขาก็จะแข่งกัน สาม ใน ห้า นัดนะคะ ถ้าเกิดว่าทีมไหนชนะ สาม เกมเนี่ยก็คือจบเลยนะคะ ก็จะคว้าแชมป์ไปครองทันทีเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะแข่งไปแล้ว สอง นัดนะคะ ซึ่งทีมชวลินของน้องบีมก็คว้าชัยชนะมาครองได้ทั้ง สอง นัดเลยค่ะ ซึ่งนัดแรกนะคะชวลินก็เปิดบ้านต้อนรับทางด้านเดสเดนนะคะ แล้วก็คว้าชัยชนะเหนือเดสเดนไป สามต่อศูนย์ เซตเลย ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบหกต่อ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งในนัดแรกนะคะ น้องบีมของเราก็ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในเซตที่สองนะคะ แล้วก็ช่วยทีมเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะทั้งเกมรับและก็เกมรุกเลย ถึงแม้ว่าเกมรับเสิร์ฟในเกมแรกนะคะ น้องบีมของเราจะทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าในเรื่องของการโจมตีเนี่ยถือว่าช่วยทีมได้ดีเลยค่ะ โดยในนัดแรกนะคะ น้องบีมของเราทำไป หก คะแนนค่ะ และก็ได้รับคำชื่นชมจากผู้บรรยายที่บรรยายเกมสดๆในสนามเนี่ยเรียกได้ว่าผู้บรรยายนั้นก็ชื่นชมน้องบีมของเราแบบไม่ขัดปากเลยนะคะ ก็ชื่นชมในเกมรุกของน้องบีมของเรานะคะ บางช่วงบางตอนเนี่ยก็ชื่นชมนะคะว่าเกมรุกของน้องบีมนั้นมีทิศทางที่ดีเสมอค่ะ และก็ชื่นชมนะคะว่า น้องบีมของเรานั้นเล่นกับบล็อกได้ดี และก็ทำคะแนนได้ดีเสมอค่ะ ในส่วนของนัดนี้นะคะนัดที่สองนี้ ทางชวลินก็บุกไปเยือนทางด้านเดสเดนนะคะ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยน้องบีมของเราก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวหลัก หก คนแรกเลยค่ะทุกคน และน้องบีมของเราก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะแมตช์นี้ แมตช์นี้นี่คือยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและก็เกมรับเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีบทบาทสำคัญในเกมนี้มากๆเลยนะคะ ก็ช่วยทีมคว้าชัยชนะมาครอง สามต่อศูนย์ เซตเลย ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อ สิบห้า ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่กดดันแน่นอน เพราะว่าแมตช์นี้เนี่ย ชวลินก็บุกไปเยือนเดสเดนนะคะ และเสียงเชียร์ของแฟนวอลเลย์บอลเจ้าภาพเนี่ยก็จะต้องแบบทำให้ชวลินนั้นกดดันพอสมควรเลยค่ะ แต่ว่าแมตช์นี้ ก็ต้องชื่นชมผู้เล่นของชวลินทุกคนเลยนะคะ แมตช์นี้เนี่ยช่วยกันเล่นได้ดีมากๆ แมตช์นี้คือนิ่งกันมากๆค่ะ เสียงเชียร์ของแฟนวอลเลย์บอลเจ้าภาพนั้นทำอะไรชวลินไม่ได้เลยค่ะ ทำลายสมาธิของชวลินไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนนิ่งกันจริงๆค่ะ แล้วคือผลงานฟอร์มการเล่นคือดีกันทุกคนเลยค่ะ สถิติออกมาเนี่ย โอ้โห สถิติดีทุกคนเลยจริงๆค่ะ อย่างโกลเซอร์เนี่ยค่ะ แมตช์นี้ทำไป สิบสี่ คะแนนเลยนะคะ break point ห้า บวกลบ เก้า ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเสิร์ฟนั้นนะคะ แมตช์นี้เนี่ยเสิร์ฟดีมากๆเลย เสิร์ฟ ace ไป สี่ แต้มเลยเนี่ย เสิร์ฟ สิบห้า ครั้งเสีย สอง เสิร์ฟ ace สี่ ค่ะ ในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะคะ แมตช์นี้โกลเซอร์รับไป สิบเก้า ครั้ง เสีย หนึ่ง นะคะ รับดีเนี่ย สี่สิบสอง รับเยี่ยม ยี่สิบหก ค่ะ ก็ถือได้ว่าเกมรับของโกลเซอร์นี่ถือว่านิ่งเลยนะ ดีเลยนะคะ มาดูในเรื่องของการโจมตีกันบ้างค่ะ แมตช์นี้โกลเซอร์มีโอกาสโจมตี ยี่สิบสาม ครั้งนะคะ ทำไป แปด คะแนน เสีย สอง คะแนนค่ะ คิดเป็น สามสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ก็ไม่ได้แย่นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ และก็เป็นคะแนนจากการบล็อกเนี่ยสองคะแนนค่ะ ก็ถือว่าแมตช์นี้เนี่ยโกลเซอร์ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมทุก skill เลยนะคะ ทั้งรับทั้งตบทั้งเสิร์ฟทั้งบล็อกเลยนะคะ ก็สมมง เอ็ม วี พี สุดๆไปเลยค่ะ มาดูทางฝั่งดัมบริงกันบ้างค่ะ ด้วยแมตช์นี้นะคะทำไป สิบเจ็ด คะแนน break point เจ็ดบวกลบสิบสี่ค่ะ ในเรื่องของการเสิร์ฟนั้นแมตช์นี้เสิร์ฟไป สิบ เสีย สาม ค่ะ ในส่วนของเรื่องการรับเสิร์ฟนั้นดัมบริงก็ไม่ได้รับเสิร์ฟนะคะ เนื่องจากว่าเล่นบีหลังก็ไม่ต้องรับเสิร์ฟค่ะ สบายๆเลยค่ะ มาดูในเรื่องของการโจมตีกันบ้างนะคะแมตช์นี้เนี่ยดัมบริงก็มีโอกาสโจมตีเยอะสุดเลยนะคะ สามสิบ ครั้งเลย ทำไป สิบเจ็ด คะแนนค่ะ เปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยนะคะ ดัมบริงนี่ก็เป็นผู้เล่นที่แบบ ฟอร์มดีอยู่แล้วเนาะ ก็เป็น ace หลักของทีมเลยนะคะสำหรับสาวดัมบริง ส่วนบล็อกนั้นแมตช์นี้บล็อกไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าผลงานโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าช่วยทีมได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสาวดัมบริง มาดูทางฝั่งน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมของเรากันบ้างค่ะ แมตช์นี้เนี่ยน้องบีมทำไป สิบ คะแนนเลยนะคะ break point หกบวกลบเจ็ด ส่วนเรื่องของการเสิร์ฟนั้น แมตช์นี้เสิร์ฟไป สิบสอง ครั้งเสีย หนึ่ง ค่ะ มาดูรับเสิร์ฟกันบ้างนะคะ แมตช์นี้เนี่ยน้องบีมของเรารับเสิร์ฟเยอะสุดเลยนะคะ ยี่สิบหก ครั้ง รับดี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับเยี่ยม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์เกมรับของน้องบีมของเรานั้นก็คือเปอร์เซ็นต์สูงเปอร์เซ็นต์ดีมากๆเลยค่ะ แมตช์นี้เนี่ยน้องบีมของเรารับเสิร์ฟนิ่งสุดๆไปเลย มาดูในเรื่องของการโจมตีกันบ้างค่ะ แมตช์นี้น้องบีมของเรามีโอกาสโจมตี ยี่สิบ ครั้งนะคะ ทำไป สิบ คะแนนติดบล็อกไป สอง ค่ะ เปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยนะคะ แมตช์นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน้องบีมของเรานั้นมาดีทุก skill เหมือนกันค่ะ ช่วยทีมได้เยอะมากๆเลยค่ะ จนทางสื่อเยอรมันนั้นถึงขั้นเอ่ยปากชมน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมของเราเลยนะคะ โดยหลังจบเกมการแข่งขันเนี่ยค่ะทางสื่อเยอรมันก็ได้ออกมานำเสนอข่าวนะคะโดยเขาบอกว่าแมตช์นี้ถึงแม้ว่าทางเดรสเดนนั้นจะได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามจากแฟนๆกว่า สามพัน คน แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้วอลเลย์บอลหญิงเดรสเดนนั้น สามารถคว้าชัยชนะเหนือชวลินในนัดที่สองของรอบชิงชนะเลิศได้ โค้ชอเล็กซานเดอร์พยายามทุกวิถีทางแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องยอมรับต่อความพ่ายแพ้ ในส่วนของโค้ชอเล็กซานเดอร์โค้ชของเดรสเดนนั้นก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาของทีม ที่ทำให้ทีมนั้นพ่ายแพ้ต่อชวลินในแมตช์นี้ โดยเขาบอกว่าแน่นอนว่าเราคาดหวังมากกว่านี้ ปัญหาใหญ่ของวันนี้คือเกมรับของเรา และเราก็ทำคะแนนได้ไม่เพียงพอ พวกเขายังเสิร์ฟได้อย่างรุนแรงอีกด้วย เราเสิร์ฟไม่ดุดันพอ เราไม่เคยทำให้พวกเขานั้นเดือดร้อนเลย พวกเขาเล่นได้ดีขึ้นในทุกองค์ประกอบของแมตช์ที่สองด้วย แต่ผมเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ แม้กระทั่งในวันเสาร์ที่ชวลิน และนี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์หลังเกมของโค้ชอเล็กซานเดอร์โค้ชของเดรสเดนค่ะ และต่อมาทางสื่อเขาก็ได้พูดถึงเกมการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะโดยเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยโค้ชอเล็กซานเดอร์นั้นก็ใช้ผู้เล่น หก คนแรก ชุดเดิมกับที่เจอกันเมื่อครั้งก่อนเลยค่ะ โดยเขาบอกว่าสตาร์ทมานะคะทีมมาเยือน ก็ได้เปรียบด้วยการทำคะแนนขึ้นนำหกต่อสาม จากการเสิร์ฟอันทรงพลังของเจลินคีนโค้ชอเล็กซานเดอร์นั้นก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วเลยนะคะด้วยการขอเวลานอกทันที จากนั้นเลวินสกาก็มาทำคะแนนได้จากแต้มที่แรลลี่กันอย่างยาวนานทำคะแนนไล่ตามมา สี่ต่อหก และทีมเดรสเดนก็ต่อสู้เพื่อตีเสมอ แปด เท่า โอ้โห ไล่มาจนตามตีเสมอ แปด เท่าเลยนะคะ ซึ่งช่วงที่เขาไล่มาตีเสมอเนี่ย คือเขาบล็อกดีมากๆ ได้คะแนนจากการบล็อก สอง ครั้งติดเลย แต่ว่าชวลินก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ อ่ะเขาบอกแบบนี้นะคะ ด้วยจังหวะการรุกสั้น และการโจมตีที่ยอดเยี่ยมจากพิมพิชยาก๊กรัมย์ อ่า นี่เลยค่ะ สื่อของเยอรมันออกมาชื่นชมเลยนะคะว่าน้องบีมของเรานั้น มีการโจมตีที่ยอดเยี่ยมค่ะ นี่เลยทำให้ชวลินนั้นขึ้นนำ สิบสองต่อเก้า ค่ะ ส่งผลทำให้โค้ชของเดรสเดนรีบขอเวลานอกทันที โอ้โห น้องบีมของเราก็กดดันจนโค้ชของเดรสเดนนั้นรีบขอเวลานอกครั้งที่สองทันทีค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าต่อมาเนี่ยเกมก็ดำเนินไปอย่างรัดกุมในทุกองค์ประกอบนะคะ แต่ว่าช่วงท้ายทางด้านโลเลน่าก็มาทำคะแนนลดช่องว่างลงค่ะเหลือ สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด แต่ว่าการเสิร์ฟของชวลินก็ทำให้ชวลินนั้นชนะเซตนี้ได้ค่ะ ส่วนในเซตที่สองนั้นเขาก็บอกว่าออกสตาร์ทมาเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็เรียกได้ว่าแลกหมัดกันอย่างดุเดือดเลยนะคะ แต่ว่าชวลินก็มาได้สอง เอส จากทางด้านโกลเซอร์ค่ะทำให้แขกรับเชิญขึ้นนำแปดต่อเจ็ด จนทำให้โค้ชอเล็กซานเดอร์นั้น ต้องขอเวลานอกทันที แล้วเขาก็บอกว่า แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก ชวลินเล่นเกมเสิร์ฟและรุกได้อย่างแข็งแกร่ง นอกจากนี้ยังมีความเสถียรมากในทางด้านการรับและการป้องกันค่ะ จนชวลินนั้นขึ้นนำ สิบสามต่อแปด โค้ชก็เลยได้มีการเปลี่ยนวิกตอเรีย ลงมาเล่นแทนทางด้านจูลี่นะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าต่อมาเนี่ยเลวินสกาและก็ทางด้านโลเลน่านะคะจะสามารถทำคะแนนได้อีกครั้ง แต่ว่าทีมเยือนก็ยังคงรักษาความได้เปรียบ ยังคงรักษาระยะห่างไว้ได้ และในช่วงท้ายฮันนาคนก็มาทำคะแนนให้ชวลินนั้นขึ้น set point ยี่สิบสี่ต่อสิบแปด ถึงแม้ว่าทางด้านเดรสเดนจะสามารถป้องกันได้ถึงสองครั้ง แต่ว่าด้วยความผิดพลาดของทางด้านลาลิซ่า ก็ส่งผลทำให้เซตนี้ต้องยุติลง ส่วนในเซตที่สามนั้นทางสื่อของเยอรมันเขาก็บอกว่าเกมในเซตที่สามเนี่ยลูกทีมของโค้ชอเล็กซานเดอร์ก็เป็นฝ่ายตามหลังอย่างรวดเร็วเลยนะคะหนึ่งต่อแปด และก็สี่ต่อสิบห้า แล้วต่อมาถึงแม้ว่าทีมเดสเดนนั้นจะสามารถลดช่องว่างระยะห่างเนี่ยลงมาได้เล็กน้อยแต่ว่าหลังจากที่ผ่านไปเพียง เจ็ดสิบสาม นาทีดัมบริงซึ่งเป็นผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดด้วย สิบเจ็ด คะแนน ก็เปลี่ยน match point ที่สามให้เป็นชัยชนะให้กับชวลินค่ะ นี่เลยนะคะ และนี่ก็เป็นทางสื่อของเยอรมันได้ออกมารายงานผลการแข่งขันแมตช์นี้ค่ะ ซึ่งก็มีช่วงหนึ่งนะคะที่เขาก็ชื่นชมน้องบีมของเราด้วยค่ะ ในส่วนของนัดต่อไปนะคะชวลินก็จะเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเดสเดนค่ะในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเวลาในเยอรมันนะคะ ส่วนเวลาในไทยนั้นก็บวกเพิ่มมาอีก ห้า ชั่วโมงค่ะ ซึ่งก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้น้องบีมของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่านัดนี้ชนะเนี่ยน้องบีมของเราก็จะคว้าแชมป์ลีกเยอรมันมาครองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกกันเลยทีเดียวเอาละค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่แอดหยิบยกนำมาฝากทุกท่านในคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ